สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับครับผมอยู่กับพวกเราสองคนนะครับในรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับผมวันนี้อยู่กับเบิร์ดแล้วก็เจเปิล
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ก็มารับหน้าที่แทนน้องเบล1วันนะคะพอดีน้องเบลติดภารกิจค่ะแต่ว่าความเคลื่อนไหวของคนบันเทิงค่ะน้องเบิร์ตขาของเราก็ไม่เคยหยุดคุยหยุดเขี่ยเขานะ
ครับผม ของเราก็ไปเขี่ยไปคุยมาเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกกันดีกว่าที่ไปคุยกันมานะคะกับภาพบรรยากาศงานเมื่อวานนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แห่งปีอีกหนึ่งงานค่ะกับมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับบริษัท
<laughs> ครับ
STG Multimedia นะคะจำกัดค่ะเขาบอกว่านะคะร่วมแถลงข่าวเปิดตัวค่ะประเมินเขาเรียกว่าประติมากรรมพระพักตร์ทองคำฝังเพชรรุ่นในหลวงของเรานะคะปกเกล้ามหาบารมีชิ้นเดียวในโลกค่ะที่ประมูลค่ามิได้ค่ะเพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมงคลทรงพระเจริญพระชนมพรรษาครบ 85 พรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะน้องเบิร์ตค่ะ
ครับ
พร้อมกับร่วมเชิญชวนคนไทยค่ะให้ร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ไทยครั้งแรกของโลกด้วยนะ
อืม ครับผม
กับสารคดีค่ะชุด My King ในหลวงของเราที่รวบรวมเอาพระอัจฉริยภาพค่ะทั้ง 9 ด้านของพระองค์ท่านนะคะพร้อมกับความประทับใจค่ะจาก 66 นักเขียนกิตติมศักดิ์ค่ะผ่านวิชาของพ่อค่ะน้องเบิร์ตค่ะ
ครับผม
พร้อมเผยแพร่กันใน 177 ประเทศทั่วโลกค่ะเขาบอกว่าในงานวันนี้ค่ะประติมากรรมพระพักตร์ทองคำนี้ค่ะเป็นงานชิ้นประติมากรรมนะคะศิลปะแผ่นภาพทองคำพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะที่เขาบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำจากทองคำค่ะน้ำหนักนะคะ
อืม ครับ
99.9% ค่ะน้องเบิร์ตค่ะและที่สำคัญค่ะนำมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็พร้อมกับฝังเพชรทั้งหมด
อืม
99 เม็ดค่ะพิเศษขนาดที่ 40 คูณ 34.5 เซนติเมตรพร้อมบุด้วยผ้ากำมะหยี่สีแดงมีเพียง 98 ชิ้นเท่านั้นค่ะมูลค่าชิ้นละ 300,000 บาท
อืม
เขาบอกว่านะคะบริษัทนะคะใช่
เป็นการร่วมบริจาคใช่ไหม ครับ
STG Multimedia เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่ขายพระบรมฉายาลักษณ์ชุดนี้เสร็จแล้วนะคะราคา 300,000 บาทเนี่ยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่ะเรียกว่าเข้าทำบุญกันทั้งหมดเลยนะคะภาพบรรยากาศวันนั้นจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
อืม ครับ
คนแรกครับคุณทันโตรวงงามหรือสิงโตเดอะสตาร์ศิลปินจากเอ็กแซคครับ คุณแชมป์ณัฐรัตน์ก้อนแก้วศิลปินจาก GMMTV จำกัดครับ คุณยุทธนาการนินหรือเนสเดอะสตาร์ศิลปินจากเอ็กแซคครับ นะครับ ให้ท่านผู้มีเกียรติได้ชมอย่างใกล้ชิด เป็นนางแบบกิตติมศักดิ์จาก GMMTV STG Multimedia STGMM STG Multimedia และนักแสดงจากไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับ เอาละครับเราจะเริ่มจาก ศิลปิน คนแรกนะครับที่จะเป็นการแนะนำนะครับคุณกวางเวสนีเติมธนาพรครับ พิธีกรจาก JKN ช่องทีวีดาวเทียม STGMM นะครับเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง STG Multimedia กับ GMM Grammy จำกัดมหาชนครับ คุณปายสิตางคุณภพครับ
เป็นไงบ้างคะพี่เบิร์ดคะได้ดูจากภาพแล้วต้องบอกว่าเราคนไทยเองนะคะ
ครับ
ต้องช่วยกันนะคะเขาบอกว่างานครั้งนี้เรียกว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะคะสำหรับ My King ในหลวงของเรา แล้วเขาบอกว่าใครที่สนใจอยากจะสั่งจองค่ะ
อืม
สามารถสั่งจองได้ที่มุมแรงทุกสาขาค่ะเขาบอกว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะยังเป็นในรูปแบบของเขาเรียกว่าบูเล box set ค่ะประมาณราคาอยู่ที่ประมาณ
ครับ
2,499 บาทนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ไทยที่ควรแก่การเก็บไว้
อืม
เพราะว่าครั้งหนึ่งเกิดมาเนี่ยภาพบางภาพว่าพี่ดูตัวอย่างค่ะเบิร์ตค่ะ พี่เกิดมาพี่ยังไม่เคยเห็นเลย
ใช่มันจะมีบางรูปที่แบบว่าเกิดไม่ทันหรือว่าอาจจะสื่อไม่ค่อยนำเสนอหรือเผยแพร่เท่าไหร่
นะ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่นะลองไปหาดูกันได้ค่ะที่มุมเมอแรงนะคะอ่ะต่อกันดีกว่าค่ะน้องเบิร์ต
อันนี้เขาก็เอามาให้ดู ครับผมนะเมื่อวานนี้เราได้อัปเดตไปแล้วเรื่องคอนเสิร์ตของพี่ปูพงษ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะที่บอกว่ามีการก่อจราจลม็อบ <laughs> ไม่ใช่
ระเบิดปิงปอง
<laughs> มีระเบิดนะครับนะก็อย่างที่บอกคือตอนตรวจข้างหน้าไม่เจอ
เออ เออแปลกเนาะ
มันเอาไปประกอบข้างในไง
เออรอดเนาะ
นั่งฟังเพลงอยู่ตำชนวน
ไอ้พวก นี้ต้องส่งไปประกอบอาวุธส่งสามชายแดนภาคใต้ถ้าจะดี
ใช่ ครับผมนะแล้วทาง Warner Music นะครับนะเขาก็ได้แถลงการนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
เมื่อวานนี้เมื่อวานก่อนวันเสาร์เขามีคอนเสิร์ตนะครับนะแล้วมันล่ม
ค่ะ ค่ะ
มันไม่เสร็จนะครับเขาก็มีแถลงการสืบเนื่องจากเหตุการณ์
อืม
<coughs> จากคอนเสิร์ต 25 ปีคัมพี Music Festival ในวันที่ 15 ธันวาคมครับผม บริษัท Warner Music และศิลปินพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ในฐานะผู้จัดตัวแทนศิลปิน ต้องขออภัยต่อแฟนเพลงผู้ที่มีความรักและให้การสนับสนุนพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ด้วยใจที่รักและบริสุทธิ์ และขอโทษคุณผู้ชมทุกคนที่เข้าไปชมในงานดังกล่าวนะครับนะได้มีการทะเลาะวิวาทกันขาดมารยาทและจิตสำนึกในการเข้าชมคอนเสิร์ต และเป็นเพียงคนกลุ่มน้อยๆนะแล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็ได้ขอโทษและขอโทษโดยการที่ใครที่มีบัตรคอนเสิร์ตนำบัตรคอนเสิร์ตนั้นไปแลก
อืม เงินคืน
เป็นไม่ใช่ไปแลกเป็นซีดีเป็น
ซีดี
VCD 25 ปีพงษ์สิทธิ์คัมภีร์แบบพิเศษที่เคาน์เตอร์ไทยทิเก็ตเมเจอร์ได้ฟรีเลยนะครับ
อืม
เขาบอกว่านี่ขอโทษแล้วก็มีจดหมาย
และเห็นบอกว่านอกจาก Warner Music จะแถลงข่าวนะคะส่งจดหมายมาแล้วเนี่ยตัวพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์เองค่ะเมื่อวานนี้ค่ะได้เขียนนะคะด้วยลายมือพี่ปูเอง
ก็ได้ เป็นจดหมายของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับใจความนะก็มีอยู่ว่าเรียนพี่ๆน้องๆที่รักคงได้เห็นแล้วว่าการแสดงดนตรี
อ่า ใช่ค่ะ
25 ปีของผมนั้นเละลงกับตาทุกคนเสียใจที่ไม่อาจทำให้มีความสุขกับดนตรีเสียใจที่ไม่อาจทำให้ปลอดภัยได้
ค่ะ อืม อืม
ผมคงจะได้พยายามเล่นให้จบให้ได้เพื่อแสดงให้เห็นว่าประเทศของเรานั้นมีได้เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน
อืม
ซึ่งไม่อาจบังคับใช้กฎหมายหรือไร้ซึ่งอารยธรรมเรายังคงมีความสามารถดูแลชำระล้างความเถื่อนถอยของเยาวชนเราได้และพยายามนำพวกเขากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นคนได้ขอโทษจากหัวใจผมจะเล่นต่อให้จบจนได้
อืม
ด้วยความเคารพพงษ์สิทธิ์คัมภีร์
นี่ก็ถือว่าเป็นจดหมายที่พี่ปูร่างเองเขียนเองส่งถึงสื่อมวลชนทุกๆท่านเลยนะทุกแขนงเลยนะคะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเรียกว่านะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นดีกว่านะเพราะว่า
เขียนเองเดี๋ยวนั้น ใช่
25 ปีพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นี้ถือว่าเป็นตำนานนะ
เขาก็รอคอยกันมาโอ้ไม่ว่า
อืม ค่ะ
ทาง Warner Music เขาก็เตรียมการมาแบบว่าแรมปีเพื่อที่จะสร้างโปรเจกต์
ใช่
25 ปีพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ขึ้นมาแต่ว่า
มันต้องมาพังลงเพราะไอ้เด็กกลุ่มเดียวนะ
เออ
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะอย่างที่พี่ปูพูดนะคะว่านะคะเขาก็จะไม่ยอมให้เยาวชนเนี่ยมาเสื่อมนะคะก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละด้านและตัวเยาวชนเองนะคะก็พยายามคิดสักนิดก่อนจะทำก็แล้วกันนะเพราะว่าบางทีคำว่าสถาบันหรือว่าศักดิ์ศรีมันไม่ได้ตัดสินว่าคุณเป็นคนดีในสังคมนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันอ่ะ
อืม ครับผม
ตอนนี้เหลือเวลากี่นาทีคะ2
มา
นาทีอ่ะต่ออีกหนึ่งงานดีกว่าค่ะเมื่อวานนี้ค่ะมีโอกาสได้ไปร่วมทำความดีอีกหนึ่งงานก่อนจะปีใหม่ค่ะพี่เบิร์ดค่ะกับงานมหกรรมทำดีรับปีใหม่ชีวิตสดใสไปกับธรรมะฉบับวัยรุ่นเมื่อวานนี้ค่ะก็ถือว่าได้มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ที่นะคะเขาเรียกว่าสถาบันราชานุกูลกรมสุขภาพจิตตรงดินแดงค่ะซึ่งภายในงานเนี่ยเขาบอกว่านอกจากจะเชิญชวนให้วัยรุ่นเนี่ยมาร่วมทำความดีแล้วมาสวดมนต์ข้ามปีถวายพ่อหลวงของเราแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอย่างหนึ่งที่ได้จากงานครั้งนี้ก็คือค่ะการชำระจิตใจบางคนบอกว่าปีใหม่เนี่ยต้องไปเลี้ยงสังสรรค์ต้องไปดื่มต้องไปอะไรลองเปลี่ยนนะคะวิถีความคิดดูลองหันหน้าเข้าวัดไปสวดมนต์ข้ามปีแล้วคุณจะรู้ว่ามันจะได้อะไรดีมากกว่านี้และที่สำคัญเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสเจอสาวโยยศวดีค่ะในงานนี้ด้วย
ครับผม ครับผม อืม ครับผม อืม ใช่ ครับ
ถึงแม้ว่าสาวโยเองเนี่ยจะเป็นคริสเตียนนะแต่ก็ไปร่วมงานค่ะเธอก็บอกว่าฝากเชิญชวนมาว่าอยากให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะไปร่วมกันทำบุญข้ามปีแต่เชิญชวนงานเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ดีครับก็ เป็นเรียกได้ว่ามาช่วยเป็นกระบอกเสียงนะหนึ่งกระบอกเสียงที่จะชวนน้องๆว่าปีใหม่นี้แทนที่จะไปเฉลิมฉลองอย่างอื่นกัน
อืม
ก็ขอสักคืนนึงแล้วกัน31นี้นะครับก็ไปร่วมสวดมนต์ข้ามปี
ค่ะ
ที่ไหนก็ได้ แต่ว่าทางของที่นี่เขามีจัดเหมือนกันที่อยุธยานะครับที่มหาลัยมหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
อืม จุฬาลงกรณ์พระนครศรีอยุธยา
ครับครับผมใช่ครับแต่ถ้า
ค่ะ สำหรับโย
31ไม่สะดวกนะ19 19ไปก่อน
19มาสามารถมาตักบาตรได้ด้วยนะคะที่วัดพระรามเก้า
19 ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะกาญจนาภิเษก
อืม
อืม
พี่โยพี่น็อตเคยไปสวดมนต์ข้ามปีหรือทำกิจกรรมแบบนี้กันหรือเปล่า
อ่ะพี่น็อตค่ะ
ตัว ผมอะครับหน้าอย่างผมคิดว่าเคยไหมครับ <laughs> ถูกต้องเคยดีมากเคยก็เคยครับก็เคยก็พยายามจะทำให้ได้ทุกปีนะครับ
เคยสิเออเห็นไหม อืม
ดียังไงอะคะการไป
คือสมัยเด็กๆเราก็คงจะเฉลิมฉลองกับเพื่อนนะ เราก็เห็นอีกวันหนึ่งวันที่หนึ่งก็ทำอะไรไม่ไหวเลยเพราะปวดหัวมากไม่รู้เมื่อคืนอ่านหนังสือหนักปวดหัวมากก็เลยไม่ไหว <laughs> พอหลังๆพอโตขึ้นเงี้ยเราไปได้ไปคือไปปฏิบัติธรรมข้ามปีบ้างไปสวดมนต์ข้ามปีบ้างเนี่ยก็รู้สึกว่าเออตื่นมาอีกวันหนึ่ง มันสดใสอ่ะมันพร้อมที่จะเริ่มต้นปีใหม่อ่ะนึกบอกว่าวันแรกของปีหนึ่งเรา รู้สึกว่าร่างกายมันแข็งแรงและมีความสุขเงี้ยนั่นก็จะทำให้ทั้งปีของเราเนี่ยมันรู้สึกดีไปด้วยทั้งปีอะไรเงี้ยแต่ถ้าอีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วโอ๊ยปวดหัวมึนหัวแห้งอย่างเงี้ย อีกวันทั้งปีมันก็ไม่ดีอะไรเลยทั้งปีก็จะปวดหัวทั้งปีเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม ไม่หรอกพี่น็อตแต่บางคนเขาจะบอกว่าด้วยอายุเราหรือเปล่า พออายุของเราโอเคอ่ะเดี๋ยวนี้เรา
<laughs> อายุเราก็ไม่เยอะบ้า
ไปสวดมนต์แต่ว่าพวกวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
วัยรุ่นเขาคิดว่าต้องสังสรรค์กับเพื่อนฝูงสิ
อืม
ออกไปปาร์ตี้สิมีเวลาอยู่กับเพื่อนแหมแบบปกติก็เรียนจันทร์ถึงศุกร์
อืม
วันนี้เราก็เลยมาเพื่อเป็นกระบอกเสียงว่าจริงๆเนี่ยเราเที่ยววันไหนก็ได้นะ
ใช่จริงๆก็เห็นเที่ยวคุณวันศุกร์อยู่แล้วล่ะ
ถูกต้องแต่ว่าวันที่เราจะสามารถมารวมตัวกันเนี่ยทำอะไรดีๆเพื่อสังคมที่สำคัญเนี่ยสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยเหมือนการสร้างมหากุศลค่ะให้กับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
<laughs> อืม ครับ อืม ครับผม
ซึ่งวันนี้ที่มาเนี่ยด้วยจุดประสงค์นี้นะ
อืม
ที่อยากจะมาเป็นกระบอกเสียงคือต้องออกตัวว่าเป็นคริสเตียนนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเป็นคริสเตียนเนี่ยก็ทำบุญ
ครับ อืม
ตักบาตรสวดมนต์เหมือนกับคนทั่วไปโยถือว่าวันนี้โยมาเป็นการเสียสละตัวเองเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับน้องๆเนี่ยใครที่เป็นพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็สามารถทำความดีได้แม้กระทั่งโยเป็นคริสเตียนเองวันนี้โยยังมาเลยนะคะค่ะ
อืม อืม ครับ อืม
อย่างที่สาวโยบอกค่ะนะคะ ถึงแม้ว่าตัวสาวโยเองค่ะจะเป็นแคทอลิกค่ะน้องเบิร์ตค่ะแต่เขาก็บอกว่าการทำความดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องจำกัดที่ศาสนาใดลองเปลี่ยนศาสนาดูขนาดว่าเขาเป็นคาทอลิก
ครับผม อืม
แต่เขาก็ยังมีโอกาสได้ไปทำบุญไปตักบาตรไปถวายเพลนะแล้วเราเป็นชาวพุทธนะคะไม่ลองดูเลยที่สำคัญค่ะ
อืม
งานนี้ทำเพื่อพ่อหลวงของเราด้วยนะคะก็อยากให้ไปร่วมกันค่ะ
ครับผม
พรุ่งนี้ค่ะ เวลา 6:30 ค่ะ ตักบาตรนะคะ ที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะคะ ก็จะไปเจอเหล่าศิลปินดาราพรุ่งนี้ไปเจอกับเราได้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ต่อเนื่องจากมหกรรมทำดีรับปีใหม่ชีวิตสดใสไปกับธรรมะนะพี่เบิร์ตนะงานดีๆแบบนี้
ใช่ครับผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวไปพักเบรกกันดีกว่าครับผมช่วงหน้านะครับเรายังมีข่าวกันอีกใครที่เป็นแฟนคลับของชมพู่อารยามาในมาดแบบว่า
ค่ะ
ทำงานแบบว่าในอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
ต้องรอติดตามดูนะครับนะช่วงหน้าได้ชมแน่นอนครับ
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้นเปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งาม ทั้งพืชสวน พืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าว รวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ